ข้อสอบวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นม.3 ปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว 1. ข้อใดกล่าวถึงความหมายของครอบครัวไม่ถูกต้อง ก.ประกอบด้วยคนจำนวน2คนขึ้นไป ข.หัวหน้าครอบครัวต้องเป็นเพศชาย ข.หัวหน้าครอบครัวต้องเป็นเพศชาย 2. การที่วัยรุ่นไม่ชอบทำตามกฎเกณฑ์ ข้อบังคับของพ่อแม่ จนนำไปสู่ความขัดแย้งในครอบครัว มักเกิดจากสาเหตุใดเป็นหลัก ก.วัยรุ่นต้องการความอิสระ ข.วัยรุ่นต้องการได้รับการยอมรับ ก.วัยรุ่นต้องการความอิสระ 3. พัฒนาการทางวัยรุ่นในข้อใด มักนำไปสู่การเกิดปัญหาความขัดแย้งกับผู้ปกครองได้มากที่สุด ก.พัฒนาการทางร่างกาย ข.พัฒนาการทางสังคม ข.พัฒนาการทางสังคม 4. ปัจจัยทางด้านสังคมใดที่อาจส่งผลให้วัยรุ่นขัดแย้งกับผู้ปกครองได้มากที่สุด ก.สื่อสังคมออนไลน์ ข.เพื่อน ข.เพื่อน 5. ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอาจก่อให้เกิดความขัดแย้งในครอบครัวได้อย่างไร ก.ผู้ปกครองไม่สามารถใช้เทคโนโลยีต่างๆ สื่อสารกับวัยรุ่นได้อย่างคล่องแคล่ว ข.ผู้ปกครองไม่ยอมรับหรือทำความเข้าใจในวิถีของเด็กในยุคปัจจุบันที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ข.ผู้ปกครองไม่ยอมรับหรือทำความเข้าใจในวิถีของเด็กในยุคปัจจุบันที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี 6. ข้อใดไม่ใช่ผลกระทบที่เกิดจากความขัดแย้งในครอบครัว ก.มีการใช้ความรุนแรง ข.รายรับภายในครอบครัวสูงขึ้น ข รายรับภายในครอบครัวสูงขึ้น 7. ครอบครัวที่ขาดความอบอุ่น อาจส่งผลให้วัยรุ่นตัดสินใจทำสิ่งต่างๆผิดพลาด หรือเลือกทางเดินชีวิตที่ผิดได้ เนื่องจากเหตุผลใด ก วัยรุ่นขาดที่ปรึกษาหรือผู้ให้คำแนะนำ ข วัยรุ่นต้องการประชดประชันให้ครอบครัวมาสนใจ ก วัยรุ่นขาดที่ปรึกษาหรือผู้ให้คำแนะนำ 8. ข้อใดไม่ใช่วิธีการหรือแนวทางที่เหมาะสมในการแก้ปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว ก ให้ค่าใช้จ่ายตามที่ต้องการ ข ให้คำปรึกษาเมื่อมีปัญหาต่างๆ ก ให้ค่าใช้จ่ายตามที่ต้องการ 9. กิจกรรมใดในครอบครัวช่วยส่งเสริมให้ครอบครัวเกิดสมรรถภาพที่ดีต่อกันมากที่สุด ก ทำอาหารร่วมกันรับประทานภายในครอบครัว ข ซื้อของขวัญราคาแพงให้แก่กันในวันเกิด ก ทำอาหารร่วมกันรับประทานภายในครอบครัว 10. ถ้าทางบ้านมีปัญหาในเรื่องค่าใช้จ่าย ผู้ปกครองควรหาทางออกของปัญหานี้อย่างไร ก อธิบายปัญหานี้ให้แก่คนในครอบครัว พร้อมหาแนวทางลดค่าใช้จ่ายร่วมกัน ข ให้ลูกหยุดเรียนหนังสือและออกมาทำงานพิเศษช่วยหารายได้ ก อธิบายปัญหานี้ให้แก่คนในครอบครัว พร้อมหาแนวทางลดค่าใช้จ่ายร่วมกัน